ัสดีครับสวัสดีครับ,รบนี่คือรายการสุขและสวยนะครับรายการที่เราจะนําข้อเสนอแนะมาให้ท่านทั้งหลายเป็นคนที่มีความสุขเปล่งปลั่งสวยงามแล้วก็สบายทั้งกายสบายทั้งใจทางบ้านใหม่เวลาใหม่นะครับช่องฟ้าวันใหม่ของเราก็ยังคงมีเรื่องราวใหม่ๆมาฝากผู้ชมเช่นเคยครับวันนี้อย่างที่อาจารย์บอกว่าจะทําให้มีความสุขทั้งกายทั้งใจจะทํำยังไงดีฮะก็อันแรกเลยเนี่ยทุกครั้งที่เราจะเป็นทุกเนี่ย ให้เราคิดซะว่าในร่างกายเราเนี่ยมีเซลลเป็นล้านล้านอืจิตใจของเราเนี่ยถ้าเป็นทุกข์เรากําลังทําลายเซลล์เป็นล้านล้านตัวไก่แค่ความทุกข์นิดๆหน่อยๆเนี่ยไปทําลายเซลล์ทั้งร่างกายของเราเป็นล้านล้านตัวอ๋อฮะให้ห่อเหี่ยวหดหูแล้วก็จะเหี่ยวแห้งฟอฟ ไม่แต่งตึงอคราวนี้ก็ไม่ต้องสวยกันแล้วเห็นภาพเลยนะเออแค่ความคิดนิดเดียวนะจใช่เพราะว่าตอนที่พี่นั่งรถไปที่จากเชียงรายนะครับแล้วขึ้นไปบนดอยนะคะก็ตอนนั้นเช่ารถขณะที่จะเดินทางเนี่ยพระรูปหนึ่งท่านก็ได้ยินเราคุยกันครับท่านเห็นเรามีกันสามคนที่นั่งกวางท่านก็เลยบอกว่า อาจะมาขอนั่งรถไปด้วยได้ไหม้าติดรถไปด้วยพี่ก็ให้ท่านไปเพราะท่านไปพวกเราก็คุยกันในรถตลอดเวลาไม่ได้คุยกับท่านนะท่านั่าหน้าเราก็สามคนก็คุยกันพอท่านจะลงจากรถท่านบอกว่าโยมโยมเป็นคนอารมณ์ดีนะอืตลอดโยมรักษาอารมณ์ดีอย่างนี้ไว้ให้ได้ตลอดนะเพราะการที่อารมณ์ไม่ดีเนี่ยโยมรู้ไหมมันจะเป็นไฟเผาเซลล์ในร่างกายให้ห่อเหี่ยวและโยมจะแก่เร็วอ ที่จำคำพูดนั้นซึ่งผ่านมาเป็น30-40ปีแล้วเป็นพอนันประเสริฐจริงจําจำจำนแม่เน,เ,นเลยบอกอย่าได้ทำให้ตัวเองเศร้าห<อ>มองโกรธโมโหให้ร่างกายเกิดความร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเผาผลาญร่างกายให้เหี่ยวเฉาอ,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 อืแล้วถ้ามันต้องมีอาจารย์ผมเชื่อว่าอาจารย์ก็ต้องมีความทุกข์จะขาจาัดมันอกอกยังไง อย่าอารมณ์เสียให้บรรยากาศเสียอย่าอารมณ์เสียให้งานเสียเพราะว่าถ้าเกิดงานเราเสียคนเขาจะไม่ใช้งานเราอีกทีนี้เราวังจะตกงานเพราะรู้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรักษาอารมณ์ที่ดีเอาไว้นะครับเหมือนอย่างที่พระท่านองค์นั้นได้ให้พรอ,อาจารย์เอาไว้นะครับจะยังมีอีกนะครับที่จะฝากกันก็เดี๋ยวให้ตอนจบเอาละเอาละเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยถ้าใครสนใจที่อยากจะทําให้ตัวเองมีความสุข ถึงแม้ว่าร่างกายจิตใจหรือว่าอาการบางอย่างที่มันรบกวนอยู่บอกว่าบางทีเป็น10-20ปีรักษาอยังไงก็ไม่หายแต่วันนี้เรามีวิธีการดูแลสุขภาพด้วยภูมิคุ้มกันที่สมดุลมาฝากครับเล่าย้อนให้กับคุณผู้ชมหน่อยทนะว่าเมื่อ14กรกฎาคมตอนนั้นเนี่ยอาการที่ก่อนหน้าที่จะมาถึงวันที่14ที่เราคุยกันมีอาการย่งไงอ๋อครับก็มีวันนึง ผมไปทานเลี้ยงครับ,ค,รบคืนนั้นก็ดื่มหนักไปหน่อยครับคันนี้ตื่นเช้ามาเนี่ยไปเข้าห้องน้ำครับก็รู้สึกว่ามันเหมือนมีเลือดนะหยดติ้งติอะไรเงี้ยถ่ายมาเป็นเลือดเป็นเลือดครับก็หลังจากดูชักโครกก็ตกใจครับพอเลือดเต็มเลยอืครับก็เกินคิดว่าน่าจะเป็นที่ว่าเราดื่มหนักไปหน่อยอครับปกติเป็นคนถ่ายปกติไหม ก็ไม่ปกตินะครับเพราะว่าผมเนี่ยทำงานรีบเร่งครับครับเกี่ยวกับเรื่องมีนัดบ้างอะไรบ้างเนี่ยจะต้องไปลูกค้าให้ทันเวลาเสร็จแล้วมันก็จะทานข้าวไม่ได้บ้างหรือว่าเข้าน้ำไม่ได้บ้าคือทานอาหารไม่เป็นเวลาถ่ายไม่เป็นเวลาใช่ครับแล้วยังมีเรื่องของการดื่มอีกครับผมสันนิษฐานว่าดื่มหนักดื่มหนักคราวนี้ก็ ไปหาหมอครับครับผมไปหาหมอหมอก็ฝันธงมาเลยให้ขึ้นเตียงนะให้ขึ้นเตียงเสร็จแล้วเขาก็ตรวจพิสูจน์แล้วบอกว่าเป็นพิสดวงทวารครับครับเป็นดุนแรงไหมฮะเขาบอกมันมีอะไรโผล่มาเลยนะมีมีมีติ่งมีติ่งครับขนาดบอกไหมว่าประมาณนิ้วก้อยอนะฮะอ๋อก็ประมาณเซนนิดๆนะฮะครับผมคราวนี้คุณหมอก็ใช้เครื่องมือ อะไรสักอย่างเนี่ยดันเข้าไปครับ,รบดันเข้าไปมันก็ปวดอ่ะอมผมก็บอกว่าหมอทนไม่ไหวครับปวดมากอันนั้นวิธีการรักษาของคุณหมอครับครัวน,นี้ก็คุณหมอก็บอกว่าต้องใช้ยาเหน็บแล้วก็ให้ทานให้ทานยาเนี่ยเขาจัดยามาให้คร,ครับับผมก็ทานสามวันแล้วก็เหน็บอยู่สามวันทนไม่ไหวอืมแล้วมันก็ต้องปวดปวดทุกวันเลยนะครับ ครบสามวันก็ไปหาหมออีกครั้งหนึ่งก็บอกหมออาการไม่ดีขึ้นเขาบอกปวดคราวนี้หมอก็บอกให้ผ่าตัดปวดปวดตลอดหรือว่าปวดเฉพาะตอนถ่ายปวดตลอดปวดทั้งวันนะครับปวดทั้งวันครับแล้วผมก็ต้องขับรถไปทํางานด้วยอืครับมันก็ขับรถไม่ได้นันเงื่อมันจะออกมีไข้ไหมไม่มีครับไม่มีไข้ไม่มีไข้เออครับก็คือเรียกว่าใช้ชีวิตได้ไม่ปกติไม่ปกติแล้วคุณหมอบอกยังไงฮสุดท้ายบอกต้องผ่าตัดผมก็ ก็นึกในใจนียังไงก็ไม่กล้าผ่าหรอกเพราะว่าเคยมีประสบการณ์รุ่นน้องที่สนิทกันเลยครับไปผ่าตัดเสร็จแล้วเขาไปอยู่อีกประมาณ6เดือนเขาเสียชีวิตอ๋อจากการผ่าตัดใช่เป็นลิศีดวงเหมือนกันใช่เขาจะนั่งแช่น้ําดังทับทิมอยู่หเดือนครับหลังจากผ่าหลังจากผ่าต้องแช่น้ําด่งทับทิมครผมก็รู้จักกับเขาดีแล้วก็วันที่เขาเสียชีวิตผมก็เห็น โอ้อฮะก็เลยกลัวเลยกลัวเลยหมอบอกให้ผ่าตัดว่าไม่ไปเลยใบนัดมีเรียบร้อยไม่ผ่าเลย <c oughs> ไม่ผ่าเลยครับแล้วยังไงมันถึงจะหายล่ะเพราะว่าถ่ายก็ยังมีเลือดออกมาครับ <c oughs> ปวดตัวก็ปวดครับ <c oughs> พอดีก็เป็นสมาชิกบีมอยู่แล้วอืมแต่ว่าไม่ได้ใช้เป็นสมาชิกไว้ห้าเดือนละออเป็นสมาชิกสมัครอาไว้ ครับแต่ไม่เคยกินเลยไม่เคยกินเลยเลย,ยังอยู่ที่บ้านเลยเพราะว่าไม่ได้เป็นอะไรสมัครสมาชิกเคอคราวนี้ก็เห็นที่มานั่งในห้องประชุมนี่แหละครับคนที่เขามีประสบการณ์ที่ว่าเป็นที่สุดดวงเนี่ยเขาก็เขาก็ทานก็เลยจําได้ว่าไอ้คนที่เขาเคยเป็นเนี่ยแล้วก็ทานเบียมก็เลยลองทานเบียมครับกํายงานเจ็ดวันเจ็ดวันเนี่ยนอนอยู่ในห้องเลยไม่ พูดไม่คุยกับใครเพราะว่าเราปวดอ๋อคือพอปวดมากมากเลยลางานเลยครับแล้วทำไงฮะก็ทานบิมแล้วมาทานบิมครับผมทานบิมอัดเลยเช้าสองกลางวันสองกลางตอนเย็นสองสามวันแรกอาการเจ็บลดลงอ่าที่ปวดที่เจ็บใช่ใที่เจ็บเจ็บนั่นค่ะที่เจ็บเจ็บแล้วแต่เลือดยังมีอยู่ครับครับเลือดเลือดยัง ไหลอยู่ยังมีเวลาถ่ายยังมีเป็นเลือดออกมาอยู่ครับพอครบเจ็ดวันอ่ะเจ็ดวันอาการเจ็บหายไปฮะอาการเจ็บที่ว่าทั้งเลือดทั้งเจ็บน่ะหายไปหายเลยเหรอครับเอ๊ะคือโดยปกติต้องผ่าต้องผ่าตัดนะฮะแต่นี่เจ็ดวันทานวันละหกเม็ดครับวันละหกเม็ดอาการปวดหายไปครับปวดหายไปเลือด เลือดไม่มีไม่มีด้วยครับระบบขับถ่ายดีขึ้นไหมฮะดีขึ้นครับมันบิมช่วยได้ไหมฮะอาจารย์อ๋อบิมบิมจะช่วยอยู่แล้วนะฮะเป็นหนึ่งในหลายๆอาขยานที่ผมพูดถึงพิวชนาสาีใจสมบใช่หนึ่งในนั้นก็คือทําให้ง่ายถ่ายกล้องขับถ่ายได้สะดวกขึ้นครับแล้วเจ็ดวันหลังจากนั้นก็ลุกออกมาจากห้องได้แล้ว คุยกับคนคุยกับคนในบ้านได้อืตอนที่ปวดเนี่ยทรมานจะไม่จะไม่ยุ่งกับใครนะครับกับก็สามารถคุยกันได้อะไรได้เนี่ยไม่งุดเงิดไม่ไม่ลำคาญวันนี้ก็แข็งแรงดีนะฮะแข็งแรงดีครับครับผมขอบคุณมากครับครับจะบอกให้อย่างหนึ่งคนเราถ้าจะอยากเป็นสุขอย่าเปรียบเทียบตนเองกับคน โนะครับเอออย่าเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่นอ่าอย่างในรูปเนี้ดูนะผู้หญิงชลาคนหนึ่งครับนะครับไม่มีรูปโป๊นะอาจารย์ไม่มีผู้หญิงชลาคนหนึ่งครับเขามองไปที่ผู้หญิงที่สวยงามคนหนึ่งอา้าวยังสาวยังสวยหุ่นก็ดีครับพูดนี่นะถ้าฉันมีหุ่นอย่างเธอจะสุดยอดเลยแล้วถามว่ายายป้าคนนี้ก็จะหุ่นอย่างนี้ได้ไหม ก็เป็นไปไม่ได้อะเธอก็จะเป็นทุกข์เออขณะเดียวกันอิตาแก่คนนี้ก็มองชายหนุม่มไม่ใช่มองเมียเขาอ๋อแล้วก็พูดบอกว่าเออถ้าฉันได้เมียสวยอย่างเขาก็ดีนะเออซึ่งถ้าเกิดว่าเมียเธอคือ,อยายแก่คนนี้เออแล้วเธอจะถ้าเกิดตาแก่คนนี้คิดตลอดเวลาเธอจะเป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์อฮะเออใช่าใไ,ไหม ในขณะเดียวกันผู้หญิงคนนี้ถึงไม่จะหุ่นสวยก็มองไปที่เครื่องเพชรของยายแก่คนนี้ครับแล้วก็บอกว่าโอ้ยถ้าฉันมีเพชรเหมือนเขาก็ดีอ่ะเออนะคะแล้วผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นผู้ชายหนุ่มก็มองไปที่ตาแก่คนนี้อ่า ถ้าฉันรวยเหมือนเขาก็ดีอ่ะอะก็แน่นอนตกเราไม่มีความสุขสักคนหนึ่งในสี่คนเนี่ยเออ,เออเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเพราะคนที่มีอะไรดีกว่าเรามีเสมออืะะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีและตัวเองเป็นแค่นี้ก็มีความสุขได้แต่ถ้าเกิดยังรู้สึกว่าร่างกายไม่แข็งแรงมันยังรู้สึกยังข,ดขาดๆเกินๆมีอะไรที่มันไม่ค่อยสมดุลแล้วก็เรามีวิธีการดูแลสุขภาพด้วยภูมิคุ้มกันที่สมดุลน,นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพเข้าไปศึกษาค้น คว้าข้อมูลได้ครับที่ w w w b i m 1 0 0 c o m นะครับได้ยินคําว่าภูมิคุ้มกันสมดุลซึ่งเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพงงไหมคะค <c oughs> งจะงงนะ <c oughs> เพราะมันเป็นเรื่องใหม่แต่มันจะช่วยทําให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีจริงๆด้วยนะจะบอกให้รู้ด้วยถ้าเกิดใครเนี่ยกำลังทุกข์ยากกับโรคภัยไข้เจ็บบางสิ่งบางอย่างที่ทําให ชีวิตไม่มีคุณภาพสาเหตุอาจจะเกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันในร่างกายไม่สมดุลน,นะคะดังนั้นถ้าอยากจะเข้าใจเรื่องนี้แล้ว,ลวก็มาคุยกับเราได้เลยค่ะประกันได้ถ้าท่านเข้าใจแล้วก็ทําตามที่เราแนะนําท่านจะอยู่อาจจะถึงร้อยปีอย่างคนที่สุขภาพดีก็ได้นะเอาละวคะ่ะวันนี้เราสองคนลาก่อนละคะ่ะสวัสดีครับ